สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมอ๋อง YONGhouse นะครับผมพิธีกรดำเนินรายการลุ้นรถลุ้นทองกับ YONGhouse วันนี้นะครับผมเราอยู่ที่หน้าบริษัท YONGhouse สำนักงานใหญ่จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อมาจับรางวัลกับผู้โชคดีวันนี้ผู้โชคดีจะเป็นใครตามผมไปเลยครับ
ในการจับรางวัลครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณชัยพัฒน์ หมั่นกิจ ผู้อำนวยการฝ่ายโมเดิร์นเทรดบริษัทในเครือยงกรุ๊ปมาเป็นผู้จับรางวัลครับ ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลทองคำหนัก ห้าสิบ สตางค์ได้แก่คุณยงไทยโลดแสงเรืองและคุณวันเลิศสมจิตนากุลครับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลทองคำหนัก ยี่สิบห้า สตางค์ได้แก่คุณดรวิษณุพงศ์วรุพลวิรุพันธ์และคุณสุมิตาแล่เพชร ผู้โชคดีที่รับรางวัลทองคำหนัก ห้าสิบ สตางค์ได้แก่คุณอภิชาติจุนมันสิกผู้โชคดีที่รับรางวัลทองคำหนัก ยี่สิบห้า สตางค์ได้แก่ร้านเง็กเซ้งขาไม้และคุณลัดดากิจสังสรรค์กูล ผู้โชคดีที่รับรางวัลทองคำหนัก ห้าสิบ สตางค์ได้แก่คุณเอกนรินทร์จารุพิมลเกียรติผู้โชคดีที่รับรางวัลทองคำหนัก ยี่สิบห้า สตางค์ได้แก่คุณจันแรมพิพัฒน์ครับ และผู้โชคดีที่รับรางวัลรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ในการจับรางวัลลุ้นรถลุ้นทองในครั้งที่สามนี้ได้แก่คุณสมศักดิ์ไผ่ล้อมครับผมยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกคนด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับโปรโมชั่นของ YONGhouse ได้อีกในเร็วๆนี้แน่นอน